สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกันเช่นเดิมนะครับผมก็ มีโอกาสนะครับผมไป เดินตลาด นัดพระนะครับผม ก็ได้พระกิ่งนะครับผมสุดยอดของวัดสุทัศน์นะครับผม เนื้อกลับ ดำนะครับผมเรียวอมแดงๆนะครับผม เดี๋ยว ชัดอยู่นะครับผมชัดนะโอเคนะครับผม องค์นี้คือสวยสมบูรณ์มากนะครับผมเป็นของสังฆราชแพยุค ก็ประมาณยุคสองสี่สองสี่หกกว่านะครับผม เป็นพระที่มีพุทธศิลป์งดงาม นะครับผมพิมพ์แต่งนะครับผมก้น นะถ้วยนะครับ ก็เรียกว่าทิม ฐาน เขาเรียกทิมบัว เล็บช้างนะครับผมเขาเรียกว่า เป็นบัวที่แต่งเป็นรูป สี่เหลี่ยมสองชั้นนะครับผมนะฮะ เป็นทิมแต่งเดี๋ยว ส่องให้ชมนะครับผมว่า องค์พระมีความสวยงามสำริดนะฮะ อ่านะฮะองค์พระพักตร์นะครับผมมี รอยยิ้มนะครับผม ยิ้ม ช่างแกะที่ได้ทำพุทธศิลป์ที่ งดงามมากๆนะครับผมนะฮะ ยิ้มนะครับผมเนื้อก็จะกลับนะครับกลับออกแดงๆกับดำๆนะครับสำริดกลับนะครับผม ก็ พุทธศิลป์ใบหูจมูกนักตานะครับผม ก็จะมีความสวยสวยงามนะครับผมนะฮะ สำริดกลับนะครับผมเนี่ย องค์พระก็จะมีคราบออกไซด์นะครับผมสาดแดงๆนะครับผม ขึ้นเนี่ย เนื้อสำริดกลับนะครับผมเนี่ย ดูโลหะเก่าเป็นนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม ดูพุทธศิลป์นะครับผมองค์นี้ก็เป็นพระที่ งดงามล้ำค่านะครับผมของ พุทธศิลป์ของวัดสุทัศน์นะครับผม เนี่ยความงามนะครับผมขององค์พระนะครับผม เนื้อก็จะกลับนะครับผม สอง แยกแยะนะครับผมอ่าเนี่ยครับออกไซด์นะครับผมเนี่ยในการอุดกิ่งเนี่ย มีคราบออกไซด์ขึ้นนะครับผมของ เนื้อพระนะครับ ดูยังไงก็ได้นะครับผมอ่าพยายาม ไม่ใช่ลนดำและไม่ใช่ทาสีนะครับผมพ่นสี เนี่ย โอ้โหสุดๆเลยนะครับผม พระกริ่งวัดสุทัศน์สังฆราชแพยุคต้นๆนะครับผมเนี่ย รู้สึกว่าผมเดาไม่ผิดว่าจะมีรอยจานด้วยนะครับผม มีรอยจานเก่าๆนะเรือนรางนะครับผม แต่งแบบนี้ก็คือว่า หายากมากนะครับผมพระที่ มีความสวยสดงดงามล้ำค่านะครับผม เนี่ย ถ้าอยู่กับมือเซียนก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นหลักล้านก็ได้นะครับผม เพราะว่าเป็นการแกะพุทธศิลป์ที่มีความสวยสดงดงามล้ำค่ามากนะครับผม แต่ก็อยู่กับพวกเราก็ แล้วแต่ราคาพึงพอใจนะครับผม โอ้โหสวยจริงๆนะครับผม พระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับผมโอ้โหทีมแต่งนะครับผมแต่ง บัวเล็บช้างนะครับผม ดูพุทธศิลป์นะครับดูความงามของ สิ่งต่างๆนะครับผมนะฮะขยับเข้าไปไกลหน่อยนะครับผม ดูโลหะเก่าเนื้อสำริดกลับให้เป็นนะครับผมแล้วก็ดูธรรมชาติ ให้เป็นนะครับผมแล้วเราก็จะได้พระแท้ในราคาที่จับต้องได้นะครับผม ครับ ก็ระมัดระวังพระเกด้วยนะครับผมเพราะว่าพระเกนี่ สร้างเยอะมากนะครับผมพุทธศิลป์ก็สวยงาม เขาหล่อชิดหล่อเวียงนะครับผมก็เลยทำให้พระนี่มีความสวยสดงดงามการแกะแม่ผงแม่ถิมแต่สิ่งหนึ่งที่พระเก๊ทำไม่ได้นั่นคือความเก่า ความเก่าและคราบออกไซด์แท้นะครับผม เนี่ยฮะจะเป็นศาสตร์ฝดแดงๆขึ้นมาพวกองค์พระนะครับผมนะฮะ อันนี้สำริดนะครับผมกลับแดงนะครับผมนะฮะ ก็ถือว่า นะตามซอกตามอะไรนะครับผมธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวอีกเอาองค์หนึ่งให้ดูนะครับผมอ่ะ องค์ดูให้ดูนะครับเนี่ย อ่านะครับผม พระกริ่งวัดสุทัศน์อ่านี่สำริดแก่เงินนะครับผมนะฮะ แก่เงินแต่งนะครับผมนะฮะ คือยุคต้นๆนะครับผมยุคที่อ่าสมเด็จสังฆราชนะครับผม แพรนะครับผมสร้าง เป็นพระยุคต้นๆนะครับผมอ่านี่คือพุทธศิลป์นะครับผม พุทธศิลป์ที่อ่ามีความคลาสสิกสวยงามไม่หล่อไม่เต็มนะครับผมเขาก็มาแต่งหน้าแต่งตานะครับผมดูฮะเนี่ย นะครับผม เนื้อสำริดนะครับ ออกแก่เงินหน่อยนะครับผมนะฮะโลกระแสโลหะนะครับผมเนี่ย องค์พระก็จะมีคราบตะกันนะครับผม เนี่ย เนื้อโลหะก็จะออก สำริดแก่เงินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวชัดไหม นะฮะเนื้อกับกลับอย่างเงี้ยนะครับผม พุทธศิลป์ ล้ำค่านะครับผมเนี่ย โอ้ การแต่งความเหี่ยวในร่องร่องการตะไบนะครับผมการแต่ง นะ โอ้โหใบหูสวยงามนะครับผม นี่คืออ่าโอ้โหแต่งหน้าแต่งตาแต่งจมูกครับคือหล่อไม่ติดนะครับผมปั้นหุ่นเทียนหล่อไม่ติดนะครับผม ช่างก็ได้เลยเอามาตะไบนะครับไม่เป็นหน้าเป็นตานะครับผม องค์นี้ก็คือสวยคลาสสิกนะครับผม ถ้าอยู่กับมือเซียนก็โอ้โห อาจจะหลายๆแสนนะครับ เจ็ดแปดแสนนะครับผม ก้นถ้วยนะครับผม เผลอๆอาจคลาสสิกขนาดนี้อาจจะเป็นหลักล้านนะครับผม แต่อยู่กับพวกเรานะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผม หลักร้อยหลักพันนะครับผมเนี่ย การอุดกิ่ง อันนี้ก็อุดกิ่งในตัวนะครับผมก็เป็นยุคต้นๆนะครับเนี่ยอ๋อมีข้างๆนี้มีรอยหรือเปล่านะ มีรอยการอุดกิ่งข้างหรือเปล่านะ เนี่ย เนื้อเขาจะมันๆนะครับผมเนี่ย สำริด อ่า สำริดแก่เงินนะครับผมผสมเงิน นะครับผม นี่คือองค์นี้คือคลาสสิกมากนะครับผมอ่าเป็นพระที่อ่า พระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับผม ที่มีความสวยสดงดงามความคลาสสิกนะครับ วันนี้ครับหมีเชียงใหม่นะครับผมก็ได้เอาพระกริ่งวัดสุทัศน์ซึ่งที่เป็นพระที่ เป็นเนื้อสำริดนะครับผมอีกองค์หนึ่งก็ กับ อ่าเนี่ยฮะเนื้อกลับอีกอันหนึ่งก็สำริดแก่เงินนะครับผม ก็เป็นสูตรของอ่าสังฆราชแพรนะครับผม ที่ ได้ เป็นการ ผสม โลหะมวลสารต่างๆนะครับผมเป็นสูตรของท่านเองนะครับผม ซึ่งยากที่จะเลียนแบบได้นะครับผม อาจจะเป็น เนี่ย ความคลาสสิกความสวยงามนะครับผมองค์หนึ่งสวยงามดังดังฟ้าอีกองค์หนึ่งก็คลาสสิกนะครับผมเนี่ยฮะ ดูชัดไหมชัดนะชัดนะโอเคนะครับผม ดูครับผม ดูพุทธศิลป์นะครับผม ผมก็หมีเชียงใหม่นะครับผมก็จะทยอยๆนะครับผมเช่าพระนะครับผม เช่าพระแล้วก็ออกมาไลฟ์นะครับลง TikTok YouTube หรือ Facebook นะครับผม เพื่อจะ เป็นการถ่ายทอดพุทธศิลป์นะครับผมกับความรู้อันพอแค่ เล็กๆน้อยๆนะครับผม อพอที่จะมีความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเอานะครับผม อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็จดจำไว้นะครับอันไหนที่มันไม่ใช่นะฮะก็ อย่าไป ก็ถือว่าเป็น ครูเป็นอาจารย์ของเรานะครับเนี่ยฮะ คราบออกไซด์นะครับผมเนี่ย คราบออกไซด์นะครับผมเนี่ยคราบออกไซด์ความเหี่ยวนะครับโอ้คลาสสิกนะครับผมเนี่ย เนี่ย แกสำริดไพรเงินนะครับผมเนี่ยโอ้โหสวยงามคลาสสิก เนี่ย โอ้โหโอ้โหนะฮะ ดูความเก่าเป็นดูสนิมขุมเป็นนะครับผมแล้วก็ดูคราบออกไซด์ ตามองค์พระให้เป็นนะครับผมพระที่ได้อายุต้องเกิดคราบออกไซด์นะครับผม เป็นทีมแต่งนะครับผม อ่ะวันนี้ครับก็ ไม่ ได้มากก็ได้น้อยนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์นะครับผม อย่าไปจดจำตำหนินะครับผมพยายามดูเนื้อ ความเก่าธรรมชาติดูคราบออกไซด์ ดูการเกิดสนิมขุมนะฮะ ของ เนื้อโลหะให้ได้นะครับผม แล้วก็ดูพุทธศิลป์ดู ต่างๆนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้พระแท้นะครับผม โดยไม่ได้ไม่ต้องไปซื้อหลักแสนหลักล้านนะครับผม หลักร้อยก็เสียวได้นะฮะโอเคนะครับผมครับวันนี้ก็หมีเชียงใหม่นะครับผม ก็เอาสุดยอดของอ่าพระกริ่งวัดสุทัศน์ยุคต้นๆนะครับผม มาให้เพื่อนๆนะครับผมได้ชมนะครับผมวันนี้ก็ เอาความคลาสสิกความสวยงามนะครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับผม สวัสดีครับ